โอเคครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ PHP PDO และก็ MySQL นะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังที่จะทำโปรเจกต์ EasyShop นะครับ ระบบซื้อขายสินค้าออนไลน์ โอเคนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับสำหรับ การทำโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ อย่างแรกก็คือ เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะต้องเตรียมเว็บเซิร์ฟเวอร์ ในที่นี้เราจะทำเครื่องของเราเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า WAMP Server นะครับ นะ WAMP Server นะครับ ก็ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นะครับ wamp server dot com นะครับ wamp server dot com นะฮะ ซึ่งตอนนี้จะเป็น WAMP เวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ จะเป็น PHP เวอร์ชัน ห้าจุดห้า นะครับ PHP เวอร์ชัน ห้าจุดห้า นะครับ กดที่ English นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ โอเค นะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเลือกเป็น สามสิบสอง บิตก็ได้นะครับ ตาม ตามบิตของเครื่องนะฮะ ตามบิตของเครื่อง นะครับ PHP ห้าจุดห้าจุดหนึ่งสอง นะครับ MySQL เวอร์ชัน ห้าจุดหก นะฮะ Apache สองจุดสี่จุดเก้า นะครับ โอเค ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ก็จะขึ้น pop up ลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่เราจะติดตั้งมี สอง อันก็คือลิงก์ตัวนี้ครับ ก็อาจจะคลิกขวาแล้วก็ Open in New Tab นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Visual C นะครับ Visual C พัดๆนะครับ นี้ก็ติดตั้งด้วยนะครับ ก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับ หกสิบสี่ บิต หรือ เวอร์ชัน สามสิบสอง บิต นะครับ ก็เลือกแล้วก็กด next download ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ กด next download นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว WAMP Server ของเรานะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้น หน้าดาวน์โหลดนะฮะ อันนี้ก็คือ Visual C นะครับ สมมติว่าผมดาวน์โหลดไว้ที่ดาวน์โหลด นะครับ นะครับ แล้วก็ WAMP Server นะครับ ใน Visual C นี้ผม วิธีการติดตั้งนะครับ Visual C ก็เปิดขึ้นมาครับ เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วมันจะขึ้น Repair นะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งมันจะให้กด Accept แล้วก็ Next Next อย่างเดียวครับ โอเคนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ นี่ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวรอ WAMP Server นะครับ WAMP Server เนี่ย เวลาติดตั้งเราจะ เปลี่ยน path ของมันให้ไปบันทึกไว้ในไดรฟ์ D นะครับ ให้เก็บ ข้อมูลไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ เผื่อเวลาบางทีเครื่องของเรามีการ format นะฮะไดรฟ์ C นะครับ ข้อมูลโปรเจกต์ของเราที่อยู่ไดรฟ์ D นะก็ยังยังอยู่นะฮะไม่ไม่หายไป นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ เป็นผลดีนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ นี่คือเราต้องเตรียมเครื่องเรานะครับ ให้พร้อมสำหรับ การเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา PHP นะครับ ถ้าเครื่องใครมีแล้วก็อาจจะข้ามขั้นตอนนี้นะครับ นะครับสำหรับใครที่ติดตั้ง AppServ อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า AppServ เนี่ยยังเป็น PHP เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ใช้ PHP ห้าจุดสอง นะครับ ตอนนี้มันก็ ยัง ยังไม่ได้เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบเก่าอยู่นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ WAMP Server นะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ ก็ จะเห็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ การ setup นะครับ ก็กด next นะครับ กด accept นะครับ แล้วก็ next นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นไดรฟ์ D นะฮะ จาก C เป็น D หรือไดรฟ์อื่นๆที่เราต้องการเก็บข้อมูลนะครับ เราต้องการเก็บข้อมูล แล้วก็ next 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 ไปเรื่อยๆครับ มันถาม มันถามอะไรก็ตอบ next ตอบ yes นะครับ ตอบ next ตอบ yes ไปเรื่อยๆนะครับ จนจนเสร็จนะครับ บางทีมันจะถาม open นะครับ หรือว่าถามเรื่องความปลอดภัย firewall ของ Apache นะครับ ก็กด allow access นะครับ ถามให้ open file explorer dot exe ก็ open ไปตามที่มัน มันมันถามเรานะครับ นี่ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันจะมีตัว W สีเขียวนี่โผล่ขึ้นมานะครับ วิธีการทดสอบก็คือนะครับ คลิกที่ W สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือก localhost นะครับ โอเค ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้า localhost ที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ WAMP Server นะครับ โอเค ก็ให้สังเกตดูว่า PDO MySQL เราเปิดทำงานไหมนะครับ เปิดทำงานไหม ถ้ายังไม่ทำงานก็มาเปิดตรงนี้ครับ W PHP PHP extension นะครับ แล้วก็มาที่ PHP PDO MySQL นะครับ ให้มาติ๊ก ถูกที่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ PHP PDO เราทำงานแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ WAMP Server คือการจำลองเครื่องของเราเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ในการเขียนนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม NetBeans นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ netbeans dot org นะครับ จริงเอาอะไรเขียนก็ได้นะครับ Notepad ก็ยังเขียนได้เลยนะฮะ แต่เพื่อให้ รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเราก็จะใช้ NetBeans นะครับ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับ ตามใจชอบนะฮะ ผมก็จะเลือกเวอร์ชันที่เป็น ตัวนี้แหละนะครับ เอช ที เอ็ม แอล ห้า แล้วก็ PHP นะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ให้ลง Java นะครับ Developer Kit ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ไปดาวน์โหลดได้นะครับ หรือคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เจ ดี เค with NetBeans ไอ ดี อี นะครับ เป็น Java Bundle นะครับ ก็คือ ติดตั้งปุ๊บมันจะมี Java ให้เลยนะครับสำหรับเครื่องใครที่ไม่มี Java นะครับ โอเคนะครับ หลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นหน้าตา NetBeans ลักษณะนี้นะครับ โอเค ก็มี สอง อันนี้ก็พร้อมที่จะ เขียนโปรแกรมภาษา PHP ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูใน step ต่อไปนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์และออกแบบระบบนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับ